จาก YouTube Channel The Guide ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเจริญประเทศซอย1นะครับผมที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้มาทานหมูสะเต๊ะนะครับไม่ใช่ขอโทษครับเป็นเนื้อสะเต๊ะครับ ผมอยู่ในย่านอิสลามนะครับนี่เป็นเนื้อสะเต๊ะครับ ก็นี่ครับมีน้ำ จิ้มนะครับเนื้อสะเต๊ะน้ำอาจาดนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นเนื้อสะเต๊ะหน้าตาน่าทานทีเดียว ผมซื้อมาจากร้านเนื้อสะเต๊ะนะครับ ซึ่งอยู่หน้าร้านข้าวซอยอิสลามนะเห็นครับนั่นครับคือเขาย่างอยู่หน้าร้านข้าวซอยอิสลามนะครับ ซอยข้างหน้านี่ก็คือซอยถนนเจริญประเทศซอย1นะครับ เราลองมาชิมเนื้อสะเต๊ะกันครับน่ากินทีเดียว อร่อยครับจะออกเค็มๆนิดนึงนะครับที่ตัวเนื้อ น้ำมัทฉะนี่ใช้ได้ครับ รสชาติออกหวานนิดๆเผ็ดหน่อยๆนะครับ
เที่ยงคืนแกตอนแกไปพัทยา
เนื้อจะนุ่ม ครับเนื้อนุ่มไม่เหนียวเลย ย่างได้พอดีครับ
กลัวเพื่อน
นี่ครับเป็นเนื้อสะเต๊ะนะครับผมที่ ร้านเนื้อสะเต๊ะ ที่ถนนเจริญประเทศซอย1ครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับผม ร้านเนื้อสะเต๊ะนี้ก็อยู่ นี่ครับ ด้านหน้าร้านข้าวซอยอิสลามครับ แล้วก็ตรงข้ามก็เป็นร้านโรตีครับผม ครับแล้วพบกันใหม่ที่ YouTube Channel The Guide ล้านนาครับผมขอบคุณครับ ไกด์ล้านนาครับจาก YouTube Channel The Guide ล้านนานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านโรตีอารีนะครับผมอยู่ถนนเจริญประเทศซอย1ครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ทานอาหารเสร็จก็มาทานของหวานนิดนึงครับอันนี้เป็นโรตีใส่ไข่นะครับอีกอันนึงเป็นโรตีธรรมดาครับ หน้าตาน่าทานทีเดียวครับร้านนี้นอกจากมีโรตีแล้วเขาก็จะมีพวกนมโอวัลตินพวกนั้นด้วยนะครับเสิร์ฟ หน้าตาน่ากินทีเดียวครับ ร้านโรตีอารีนี่ก็จะอยู่เนี่ยครับตรงข้ามร้านข้าวซอยอิสลามนะครับซอยที่เราเห็นนี่คือซอยเจริญประเทศซอย1นะครับถ้าไปทางซ้ายที่รถวิ่งไปนั่นก็จะไปทะลุไนท์พลาซ่าได้นะครับเป็นเส้นนั้นครับ นั่นครับร้านข้าวซอย เดี๋ยวเรามาชิมโรตีกันดีกว่าครับ
มาใกล้ไทย
ขอชิมของหวานก่อนนะครับ นี่ครับ
แกงไปโต้วันก่อนมานั่งนี่ กินแกงอะไรนะ แกง แกงน้ำแป๊ะ อ
อร่อยครับ
กินแกงเป็ดหรือว่าน้ำแป๊ะ
อืม
กินแล้ว
อันนี้แบบไม่ใส่ไข่ครับ
พูดดีๆหาแกงส้มก็ไม่มีกินเนื้อนี่จะปวดฟันไปหมดแล้ว
ผมว่าอันที่ใส่ไข่ต้องใส่เกลือนิดนึง เพราะอันนี้มันมีรสเค็มแต่กลมกล่อม อันนี้มันจะหวานแหลมไปนิดนึงครับ เราต้องใส่เกลือ ครับแล้วพบกันใหม่ที่ YouTube Channel TheGuidelanna ครับผมขอบคุณครับ